เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับสถานการณ์ชายแดนที่ร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศเดือนเมษายน วันนี้เรามีเรื่องเด็ดๆ มันๆ มาอัปเดตกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าไทยแลนด์ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เปิดฉากกันที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ที่ตอนนี้บรรยากาศอาจจะดูสงบสงบภายนอก แต่ข้างในนี่บอกเลยว่าตึงเปี้ย หลังจากที่พี่น้องชาวเขมรหลายร้อยชีวิต แห่กันมาจะผลักดันด่านเราเมื่อหลายวันก่อน ตอนนี้สถานการณ์กลับสู่ความสงบ แต่เป็นความสงบก่อนพายุจะมาหรือเปล่า อันนี้ต้องจับตาดูกันยาวๆครับ ล่าสุดหน่วยความมั่นคงของเราตาไวเหมือนเหยี่ยวครับผม สังเกตเห็นชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน มาปักหลักตั้งเพิงพักพิง อยู่ใกล้ๆกับหลักหมุดที่ สี่สิบหก ของเราเลยครับ ห่างไปไม่น่าจะเกิน สองร้อย เมตร โอ้โห มาซะชิดเชียว แต่ที่มันน่าเอ๊ะก็คือลักษณะการแต่งตัวนี่สิครับท่านผู้ชม แต่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่แหมที่เอวเหน็บวอมาสักขนาดนั้น นึกว่าพวกเราดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นทหารแปลงร่างมา ทำตัวเป็นสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กันเลยทีเดียว พอทหารไทยเรายกกล้องขึ้นถ่ายปั๊บ ฝั่งนู้นก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกลับทันทีแหม่มีการส่งซิกส่งซาวแจ้งหน่วยเหนือกันให้วุ่นวาย นี่มันละครหลังข่าวชัดๆ แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง คิดจะมาเล่นซ่อนแอบกับพี่ไทยเหรอ ฝันไปเถอะครับ เพราะตอนนี้กองกำลังบูรพาของเราจัดให้แบบเต็มคาราเบล จากเดิมที่เรามีรั้วลวดหนามแค่ชั้นเดียว ตอนนี้พี่ๆทหารของเราบอกว่าชั้นเดียวมันน้อยไป จัดไปเลยครับ รั้วลวดหนามหีบเพลงสองชั้นซ้อนกัน ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ ลวดหนามที่คมเหมือนใบมีดโกน ซ้อนกันสองชั้น สูงท่วมหัว เกินสองเมตร คือถ้าไม่ใช่นักกระโดดค้ำถ่อทีมชาติ ผมว่าก็ยากที่จะข้ามมาได้นะครับ ต่อให้เป็นมนุษย์กบก็ต้องคิดหนักละครับงานนี้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้ของจริง ฝั่งเขมรเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ท่านผู้ว่าบรรไทยมีชัยของเขาก็ไฟเขียวปั๊บ อนุมัติให้ตำรวจตระเวนชายแดน สร้างฐานสั่งการ สร้างที่พักพิงเพิ่มเติมติดกับบ้านหนองจานของเราเลย กะว่าจะใช้เป็นที่รวมพล เป็นที่พักให้ม็อบที่มารวมตัวกัน แม่วางแผนกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ แถมยังมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชามาทำคอนเทนต์ปลุกระดมกันถึงที่ อ้างว่าทหารไทยเราถอยทัพกลับไป เพราะเจอพลังมวลชน ผมดูในคลิปแล้วนับหัวได้เลยครับท่านผู้ชม พลังมวลชนที่ว่าเนี่ยหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยครับ ก็พี่ๆทหารนอกเครื่องแบบกลุ่มเดิมนั่นแหละครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือความเข้มแข็งและความเด็ดขาดของฝ่ายเรานี่แหละครับ ตอนนี้ถนนหนทางบริเวณหน้าด่านเงียบกริบ มีแต่รถของพี่ๆทหารเราที่ลาดตระเวนตรวจตราอย่างเข้มแข็งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองจานว่า หลับเถอะคนดี ทหารไทยจะดูแลเอง พอเราเอาจริง เจอของแข็งเข้าไป ฝั่งนู้นก็เงียบกริบไปเลยครับ จากที่เคยซ่าซ่าตอนนี้หงอยเป็นแมวป่วยเลยทีเดียว นี่แหละครับบทพิสูจน์ที่ว่าอย่ามาลองดีกับพี่ไทย เรื่องดินแดนเรื่องอธิปไตยเราไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว part หน้าเราจะมาดูกันว่า เมื่อแนวรบด้านนี้เริ่มนิ่ง อีกฝั่งหนึ่งเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่ามีเรื่องพีคๆรออยู่เพียบ
กลับมาต่อกันเลยครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้เห็นความแข็งแกร่งดุจกำแพงเหล็กของกองกำลังบูรพาที่บ้านหนองจานกันไปแล้ว คราวนี้เราลองวาร์ปไปดูกองทัพภาคที่สองทางฝั่งอีสานกันบ้างดีกว่าครับ ว่าที่ที่ทหารของเราเขาเตรียมความพร้อมกันขนาดไหน บอกได้เลยครับว่า พร้อมรบจบทุกสถานการณ์ ล่าสุดกรมทหารพรานที่ สิบสี่ ของเราได้ออกปฏิบัติภารกิจสำรวจและซ่อมบำรุงบังเกอร์ และหลุมหลบภัย ตามฐานปฏิบัติต่างๆ ตลอดแนวชายแดนที่ทอดยาวกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ครอบคลุม สี่ จังหวัดในภาคอีสาน โอ้โห ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดร้อย กิโลเมตร จากภาพที่เราเห็นนะครับ ไม่ใช่แค่การซ่อมแบบขอไปที แต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งแบบเต็มพิกัด มีการวางกระสอบทรายซ้อนกัน สาม ชั้น สี่ ชั้น ทำให้ฐานที่มั่นของเราแข็งแรงทนทานสุดๆ แต่จุดที่ทำให้เราได้เปรียบแบบสุดๆเลยก็คือชัยภูมิครับท่านผู้ชม ฐานที่มั่นส่วนใหญ่ของเราตั้งอยู่บนที่สูง ตามหลักพิชัยสงครามแล้ว การอยู่บนที่สูงกว่าย่อมได้เปรียบเสมอ เหมือนสุภาษิตที่ว่าข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้า เอ๊ะไม่ใช่สิครับ ต้องบอกว่าอยู่สูงกว่าย่อมมองเห็นได้ไกลกว่า สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะบุกมายังไง พี่ๆทหารของเราก็เห็นหมดครับ เหมือนนั่งดูหนัง โฟร์ เค อยู่บนโซฟาเลยทีเดียว งานนี้บอกเลยว่าถ้าคิดจะบุกขึ้นมา มีแต่เจ็บกับเจ็บเท่านั้นแหละครับ เราเตรียมการไว้พร้อมหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังพลหรือยุทธปัจจัย จัดเต็มอัตราศึก ทีนี้เราตัดภาพไปที่ฝั่งเพื่อนบ้านกันบ้างครับท่านผู้ชม โอ้โห มันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ ในขณะที่ทหารไทยเราฟิตปัง อาวุธครบมือ ฝั่งทหารเขมรในแนวหน้านั้น กลับน่าสงสารจับใจครับ ขาดแคลนทุกสิ่งอย่าง เสบียงอาหารไม่พอ ต้องไปหากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติ อาวุธก็เป็นรุ่นคุณปู่ยังหนุ่ม ชุดเกราะกันกระสุนนี่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ล่าสุดมีภาพหลุดออกมาว่าต้องโพสต์ขอรับบริจาคเสื้อเกราะกันเป็นว่าเล่นเลยครับ นี่มันทหารหรือเน็ตไอดอลสายบุญครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับ ความทุกข์ของพวกเขายังมีอีกเยอะ บางคนเจ็บป่วยล้มตายในหน้าที่ไม่ใช่เพราะการรบ แต่เพราะไข้มาลาเรีย เพราะยุงกัด เพราะกินอาหารที่ไม่สะอาดเข้าไป
รัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนดูเหมือนจะลอยแพพวกเขา ปล่อยให้สู้ตามยถากรรม จนทหารบางนายต้องออกมาโพสต์ขอทาน เอ๊ะ ขอรับบริจาคเงินเพื่อไปรักษาตัวเอง ฟังแล้วก็เศร้านะครับ แต่พอฝั่งรัฐบาลของฮุนมาเน็ตถูกถามเรื่องนี้ กลับตอบมาแบบหล่อๆว่า เรื่องกำลังพล เรื่องเสบียง มันเป็นความลับของทางราชการ ประชาชนไม่จำเป็นต้องรู้ โอ้โห พ่อคุณ ความเป็นอยู่ของทหารตัวเองแท้ๆ บอกเป็นความลับแบบนี้ก็ได้เหรือครับ และที่พีคที่สุดเลยก็คือเรื่องภูมะเขือครับท่านผู้ชม ฝ่ายค้านของกัมพูชาอย่างท่านสมรังสีออกมายอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นไทยเรายึดคืนได้เรียบร้อยแล้ว แต่พอมาถึงรัฐบาลกัมพูชาเท่านั้นแหละครับ ออกมาโพสต์ผ่านเพจราชการของตัวเองเลยว่า ข่าวปลอม Fake News พร้อมตีตราตัวเบลอ ตกลงประชาชนเขาจะเชื่อใครดีล่ะครับเนี่ย ในขณะที่ไทยเรามีคลิปมีหลักฐานชัดเจนว่าเราควบคุมพื้นที่ได้แล้ว แต่ฝั่งเขมรยังคงปิดหูปิดตาประชาชนตัวเองต่อไป ปล่อยให้เชื่อข่าวปลอมว่ารบชนะไทย โอ้ย ผมหลับเพลียใจจริงๆครับ ชนะตรงไหนก่อนนอน มองมุมไหนก็ยังไม่เห็นทางชนะเลยครับ และความสิ้นหวังนี่แหละครับ ที่กำลังจะนำไปสู่เรื่องราวใน part ต่อไป ที่บอกได้เลยว่ามันทั้งน่าสงสารและน่าปวดหัวในเวลาเดียวกันครับ
และนี่คือผลพวงโดยตรงจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลกัมพูชาที่เราได้เกริ่นกันไปใน part ที่แล้วครับ เมื่อท้องมันหิว เมื่อชีวิตมันสิ้นไร้หนทาง กำแพงหรือรั้วลวดหนามก็ไม่สามารถขวางกั้นความพยายามที่จะเอาชีวิตรอดได้ครับ มาอีกแล้ว จับกันอีกแล้ว นี่คือเสียงอุทานของพี่ๆทหารกองกำลังบูรพาที่ตอนนี้แทบจะไม่ได้พักกันเลยครับ เพราะต้องรับมือกับคลื่นมนุษย์ชาวกัมพูชาที่หิวโซ สภาพอิดโรย ทะลักข้ามชายแดนเข้ามาในไทยเราแบบไม่เว้นวัน ล่าสุดนี่จับกันได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมล็อตใหญ่ซะด้วย เกือบครึ่งร้อยชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อรัญญประเทศครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีขบวนการลักลอบข้ามแดน จึงรีบนำกำลังเข้าไปตรวจสอบทันที และภาพที่เห็นก็ทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ ชาวกัมพูชากว่า ห้าสิบ ชีวิต ทั้งชาย สามสิบสาม คน หญิง สิบเจ็ด คน กำลังเดินเท้าเข้ามาในแผ่นดินไทย ด้วยสภาพที่ดูอิดโรยและหิวโซสุดๆ เหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน พอได้สอบถามพูดคุยกันถึงได้รู้ความจริงที่น่าสลดใจครับ แรงงานกลุ่มนี้เล่าว่าพวกเขาเคยทำงานในไทยมาก่อน แต่พอมีมาตรการเข้มงวดช่วงชายแดนตึงเครียด ก็จำเป็นต้องกลับบ้านเกิดไป แต่พอกลับไปแล้วก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นครับ ไม่มีงานทำขาดรายได้ แถมรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่มีมาตรการช่วยเหลือใด ๆ เลยแม้แต่น้อย จนสุดท้ายพวกเขาก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจรวบรวมเงินก้อนสุดท้าย ยอมจ่ายค่านายหน้าหัวละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท เพื่อกลับมาตายเอาดาบหน้าที่เมืองไทยอีกครั้ง ฟังแล้วมันจุกอกนะครับ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง ๆ ครับท่านผู้ชม นายหน้าที่นำทางมา สาม คน พอเห็นด่านของทหารไทยเราดักซุ่มอยู่ข้างหน้าเท่านั้นแหละครับ ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย ทิ้งแรงงานตาดำ ห้าสิบ ชีวิตให้ถูกจับกุมแต่โดยดี นี่แหละครับที่เขาว่าหนีเสือปะจระเข้ของจริง หนีจากความอดอยากในบ้านตัวเอง มาก็เพื่อจะมาถูกจับในบ้านเรา และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ข้อมูลจากหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ ระบุว่านับตั้งแต่มีการปิดด่านชายแดน ทหารไทยของเราสามารถจับกุมแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบเอามาได้ มากถึง แปดสิบสี่ ครั้ง รวมเป็นจำนวนแรงงานกว่า สามร้อยยี่สิบเก้า คน โอ้โห นี่มันสะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของประชาชนชาวกัมพูชาอย่างแท้จริง ที่รัฐบาลของตัวเองไม่สามารถดูแลได้ จนต้องดิ้นรนหนีตายมาพึ่งพาแผ่นดินของเรา เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ในแง่ความมั่นคง เราก็ต้องป้องกันประเทศอย่างเข้มแข็ง แต่ในแง่มนุษยธรรม พอเห็นสภาพของพวกเขาแล้วมันก็อดสงสารไม่ได้จริง ๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องผลักดันพวกเขากลับไปตามกฎหมาย และก็ไม่รู้ว่าเมื่อกลับไปแล้ว จะโดนอะไรจากรัฐบาลของเขาอีกหรือเปล่า ข้อมูลจากฝั่งเขมรเองก็ยอมรับนะครับ ว่ามีแรงงานกลับจากไทยไปกว่า เจ็ดแสน คน แต่มีงานทำจริงๆ แค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีกครึ่งล้านชีวิตตกงาน แบบนี้จะไม่ให้พวกเขาหนีตายมาได้อย่างไรล่ะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม สถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นณแนวชายแดนไทยกัมพูชา มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน และมีหลากหลายมิติ ทั้งความมั่นคง การเมืองและมนุษยธรรม ซึ่งเราคนไทยก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา และก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง ปัญหาที่ต้นตอจะได้รับการแก้ไข เพื่อที่เพื่อนบ้านของเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และสถานการณ์ชายแดนจะได้กลับมาสงบสุขอย่างแท้จริงครับ